อีกท่าหนึ่งนะครับท่าในการออกกำลังกายท่าในการป้องกันตัวนะครับ สมมุติโดนจับไหล่ นะครับโดนจับไหล่ นะวิธีการ แกะนะแกะแล้วป้องกันตัวได้เองได้ด้วยนะครับมีหลายจังหวะเพราะไหล่เขาอาจจะแตะด้วยมือซ้ายมือขวาข้างไหนก็ได้แต่วิธีการจะคล้ายๆกัน นะ หนึ่งก็คือใช้ มือข้างเดียวกันกับที่ถูกจับ นะครับ อ้อมนะสี่มือนี่ สี่นิ้วนี่ อ้อมเข้าไปตรงอุ้งมือเขา มือแล้วหัวแม่โป้งอยู่ตรงหลังมือ นะอยู่ตรงหลังมือและพลิก นะครับ ไหล่ซ้ายก็เช่นเดียวกันนะครับ อ้อม นะ แล้วพลิก นะครับจับล็อก นะถ้ามือนู้น นะครับ มือนี้ก็ได้อ้อมพลิกอย่างนี้ก็ได้ นะ จะใช้มือซ้ายมือขวาในการจับได้หมดนะครับ ฉะนั้นต้องฝึกเราฝึกได้ให้ถนัด ให้ได้ทั้งสองมือจะล้วง จับบิดออกหรือจะข้างเดียวกันจับบิด ได้เหมือนกันนะครับ หลักก็คือจับแล้วทำยังไงให้ ทำให้มือเขาตั้งฉากข้อมือเขาตั้งฉาก ก็สามารถควบคุมเขาได้นะครับ นะอีกครั้งหนึ่ง มือขวามาจับ นะฝึกในการ ล้วงไปใต้อุ้งมือเขานี่นะครับ หัวแม่โป้งจับที่หลังมือนะและ พลิกออก นะครับพลิกออก ก็คือ สี่นิ้วอยู่ใต้อุ้งมือหัวแม่โป้งอยู่หลังมือ บิด นะครับ เช่นเดียวกันกับข้างนี้ ทีนี้เป็นเปลี่ยนเป็นมือซ้าย ลอดเหมือนกันหลักเดียวกันคือ เข้าไปในอุ้งมือเขาสี่นิ้วในอุ้งมือหัวโป้งอยู่หลังมือนะครับ แล้วจับล็อก นะ นี่คือท่าที่ใช้ในการปลดล็อกจากการถูกจับไหล่ นะครับ